สวัสดีครับพ่อเป็นพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนกับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามเหมือนในบ้านสว่างงัวงามกลับมาอีกตัว <laughs> กลับมาอีก <laughs> บ่ได้ได้ขายได้ขายจากตัวแล้วบ่ โอ้ยังยังเบิดตัวตัวห้อยมีจากอาสามาดเพิ่น โชว์เอามาโชว์มันงามเนาะห้อยมีเนาะมันงามเหลือแต่ของห้อยมีนี่มีแต่ตัวงามเด้อพี่น้องพูดอ่ะเบิ่งเบิ่งคักๆชุดห้อยมีหันหน้ามาเบิ่งน่ะเบิ่งควายงัวชุดนี้บ่ธรรมดาของห้อยมีพี่น้องพูดอ่ะ ชุดนี้เอาไปลงปกเลยมันงามพี่น้อง อุ้ยมีแต่ตัวงามของหอยมีอาจสามารถสี่ตัวเนาะหน้าตาดีตัวโตดีใส่ก็
หางัวงามมันไปใส่
หัวหัวงามงัวงามแผ่งัวเนื้อมื้อนี้เนาะงัวงามแผ่งัวเนื้อเขาพี่น้องงัวเนื้อได้ขายดีดีขายปับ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 เอาเอออันต้นนี้เท่าไหร่ก็คือหอยมี
ตัวนี้เศร้าเก้าห้าร้อย
เศร้าเก้าหาร้อยพี่น้อง
ตัวนี้เศร้าสอง
เศร้าสอง
ตัวนี้เศร้าห้า
เศร้าหาพี่น้องของหอยมี
เศร้าสองคือกัน
ตัวนั้นกับเศร้าสองคือกันแม่สาวตัวนั้นงามงามเศร้าสองพี่น้องมีแต่ตัวงามหรอกของหอยมีเพิ่นได้มามีแต่หัวคุณภาพเพิ่นพี่น้องจักหน่อยสิเป็นที่ของสายเลี้ยงเออสายเลี้ยงเนาะหอยมีแต่ว่าต้นโตที่ดีนี่เศร้าเก้าหาร้อยพี่น้องพุ่นน่ะเลี่ยมโตจัดครับพี่น้องสูงความผสมเลยพี่น้องเพิ่นอุ้ยสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเกือบร้อยห้าสิบความสูงเพิ่นแม่พันธุ์แม่บอกได้เลยพี่น้องเนาะโอเคเลยอ่ะมีตามงามของหอยมีผู้ใดสนใจงัวหอยมีก็โทรมาเบอร์ศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่พอมีอาจสามารถใจดีต่อรองง่ายผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาพี่น้องอันนี้ของหอยออบ กะบ่ทันได้ขาย เนาะหอยออบกับบ่ทันได้ขายหอยออบเปิดไปเท่าไหร่คือลืมล่ะ เศร้าเก้า เศร้าเก้าตัวนั้นเท่าไหร่คือ โอ้คือกันโอ้แม่นั่นงามเด้พี่น้องแม่นั่นงามงามเศร้าเก้าของหอยออบเปิดไว้ของหอยออบก็งามคือกันพี่น้องของหอยออบจากอาจสามารถกับแม่สาวสองตัวงามมีแต่เศร้าเก้าสองตัวมีแต่งามมื้อนี้เอามาประกวดพี่น้องของหอยมีหอยออบเอามาประกวดกันมีตามงามแหละงัวจากอาสามารถเพิ่นใดมาพี่น้องพุ่นน่ะมีตามงามของหอยออบกะเบอร์โทรเพิ่นศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ เอ้ยหนึ่งศูนย์หกสามสองศูนย์ศูนย์เลขครับเลขครับ <laughs> โอเคผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองหอยออบ จำได้อยู่มันถึงกลับเนาะหอยออบเนาะ <laughs> โอเค ข้อแม่สังก็งามงามพี่น้องแม่ลูกลูกสาวงามครับพี่น้องอุ้ยลูกสาวเพิ่นพี่น้อง มางามแต่เลี่ยมโตสุดยอดเลยแม่ลูกเปิดไว้จังได
สองหมื่นจ้ะ
สองหมื่นซื่อๆได้พี่น้องตัวนี้แม่โบเต็มมีการเลยสองหมื่นแม่ลูกแรกอยู่เนาะแม่ลูกโอ้ลูกสองเนาะโอ้กันเขาเพิ่นเบิ่งกันเขาลูกสองอยู่พี่น้อง สองหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอันแดงๆหน่อยๆแม่นอยู่บ่
อันแดงๆหน่อยๆหมื่นสี่ค่ะ
เท่าไหร่นั่น สิบสี่แดงๆหน่อยๆเดี๋ยวสิไปเบิ่งอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรแม่สังก่อน
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สองแปด
สองแปด
เก้าห้า
เก้าห้า
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดสิบสี่เนาะนั่นเนาะ สิบสี่พี่น้องนี่ควายงัวหน่อยงัวแม่สาวหน่อยสิบสี่แดงจึงคืงซ้ำปื้อปื้อพี่น้องซ้ำคักพี่น้องของแม่สังนี่สิบสี่เพิ่นเปิดไว้เด้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองอันนี้คืองัวอาสามาดเพิ่นพี่น้องจากอาสามาดงามงาม งัวชุดนี้ของเพิ่นงามเบิดทุกตัวพี่น้องเนาะ อ่ะนี่คือช่วงท้ายตลาดแล้วอ่ะ อ่ะมันหมาเด้อพอมีเด้อขอบคุณหลายๆครับผม งัวสิเบิดล่ะตัวนี้เพิ่นขนหนีเบิดล่ะ อ่ะ ขออนุญาตครับแม่ลูกเปิดจังไหนครับตัวนี้
ขายเดือนหนึงแล้ว
อ่าเอา
ตอนน้องเขามา
โอ้ครับเอาอีกกันนะ
เอาอีกก็ได้
เออเปิดจังไหน
ตัวนี้มันเหลืออยู่เอ่อ เศร้าเจ็ด
เศร้าเจ็ดพี่น้องแม่ลูกลูกผู้ลูกงามงาม สวยมากละเอาเศร้าเจ็ดเพิ่นว่า <laughs> เอาเศร้าเจ็ดแค่นั้นเพิ่นว่าแม่ลูกลูกผู้ลูกงามเนาะ
ระวังไต่สองนี่เพิ่นมือที่
เออ
ยันมึงอยู่
<laughs> เพิ่นมาจากโพ้นทรายลูกซ้ำปื้อปื้อเลยลูกไส้เพิ่นพี่น้องสองเจ็ดเหลืออยู่แม่กระท้องบักใหญ่หนึ่งเนาะ ท้องบักใหญ่ บ่บ่ทันมีโตบ่ทันมีลูกแต่ว่าท้องใหญ่ซื่อเพิ่นว่า สองหมื่นเจ็ดพัน แม่ลูกลูกผู้เพิ่นว่าเพิ่นมาจากโพ้นทรายแม่เลี้ยงง่ายเพิ่นว่าอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
จากคนไทย
เพิ่นจากโพนทรายเพิ่นได้มาแม่ลูกลูกผู้ยี่สิบเจ็ดเหลืออยู่ต่อรองได้อีกจังหน่อยเพิ่นว่าจะต่อรองหลายเด้อเพิ่นลงแล้วเพิ่นว่าเอามันหมานครับผมขอบคุณหลายๆนอกนั้นได้ขายเบิดแล้วเนาะ
ส่วนนั้นขาย
โอ้หมานค่ะเพิ่นมาโอ้โบดน้อยเท่าใดคือนั่นเนี่ย
ที่โบน้อยนั่นห้องไว้อันนั้นเปิดไว้อันนั้น เงินสี่พันห้า
สิบสิบสี่หาร้อยพี่น้องโบดน้อยงามงามพี่น้องนะโบดน้อยหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยงามงามพี่น้องเหลี่ยมโตดี วัวเท่าสายสนิมนี่จะงามพี่น้องเนื้อหนังตนโตจะดีดีสิบสี่หาร้อยเพิ่นเปิดไว้งามงามเหลี่ยมโตดีครับพี่น้องสี่เหลี่ยมผืนผาจัดเลยพี่น้องพุ่นนะงามครับพี่น้องนี่หัวตัวนี้งามงามสี่เหลี่ยมดีพี่น้องสิบสี่ห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรมึงหันเด้อพี่น้องเนาะตามเบอร์โทรมึงหันเพิ่น ฝากเบอร์โทรไว้ก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้อ่ะ ต่อพี่น้องเนาะเบิ่งแม่สาวมึงหันนี่ไปใส่แล้วพี่น้อง นี่แม่สาวตัวนี้งามๆเดี๋ยวมาขออนุญาตเพิ่น แดงจึงคืงพี่น้องเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องแม่สาวนี่เปิดจังไดครับ
เจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแม่สาวตนโตดีสีดีเหลื่อมม่องๆเลยพี่น้องหนึ่งหมื่นกับเจ็ดพันแม่สาวโค้งสร้างดีท้ายสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกเกือบร้อยสี่สิบประมาณเด้อพี่น้องประมาณเอาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเนาะเพิ่นเปิดไว้น้ำไตกระชับดีดีพี่น้องคุณนะถึงหน้าถึงหลังเลยเพิ่นมาจากไสครับ มามาจากไสก่อน
มาจากเครื่อง
เครื่องในเนาะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะครับ
อุ้ยคุณเบอร์โทรน้ำบักนันโลดนี่มันทางหลังมันกวกอยู่มันอยากทาย
โอ้โอ้อ่านะเดี๋ยวจะไปเอาเบอร์โทรนะเพิ่นสิบเจ็ดเนาะตัวนี้เนาะเอามาทางพี่น้องแม่ลูกลูกงามงามลูกแม่งามครับพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นเลี่ยมโตเบิ่งไกลๆแห้งงาม มายืนงามแต่ควายอ้อนงัวแม่นี่เนาะ งามอีหลีพี่น้องแม่สาวหน่อย ลูกพ่อดังได้นี่เนาะ ลูกพ่อดังลูกพ่อหลอดเบิ่งที่ละหน้าตาโตโตงามครับพี่น้องคุณนะ โอ้เนาะแต่ว่าพ่อดังแน่นอนเบิ่งที่ละพี่น้องงามงามต้นโตดีนี่แม่เพิ่นแม่โค้งสร้างดีร้อยห้าสิบได้โดยประมาณ ลูกสองตัวเท่านั้นได้พี่น้องอ่ะเปิดจังไหนคมนี่
เปิดไอ้สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดเนาะสามหมื่นเจ็ดพันโดยเฉพาะลูกสาวเพิ่นต่อยอดได้ขนาดได้พี่น้องนี่มันงามพี่น้อง เขาไม่ได้แต่งเนาะ เขาธรรมชาติงามงามโอ้งามครับพี่น้องโลนงามเบื้องหน้าสวยพี่น้องหน้าสวยสวยเบื้องที่ละพี่น้องเนี่ย วัวหน้าสวยสามสิบเจ็ด สองตัวแม่ลูกลูกแม่ลูกงามกับแม่สาวนั่นสิบเจ็ด โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งห้า
หนึ่งสองหนึ่งห้าเพิ่นมาจากเครื่องใน
ลูกสองตัวประกันตำหนิด้วยครับทกถอน
ประกันตำหนิเบิดทุกอย่างทุกถอนเบิดเลยพี่น้องจ่ายลูกงามเอาว่าง่ายควงงัวตัวนี้เนาะ
ผิวดีซ้ำแม่ผิวดี
จ่ายลูกดีผิวดีเนาะผิวดีเพียงแต่อยากนี่แน่เพราะว่าเพิ่นให้นมลูกอยู่เนาะบ้านใดก็เครื่องในเฮา
อยู่ข้างในอยู่
บ้าน
กล่องน้าแก้ว
โอ้มันกอกนาแก้วเฮานี่พี่น้องบ้านกอกนาแก้วอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม งัวเหลือบ่หลายพี่น้องเหลืออยู่ประมาณนี้งัวเฮาอ่ะได้ขายกันดีพี่น้องเนาะได้ขายกันดีเบิ่งที่ล่ะตลาดไก่ไหว้ เบิ่งพี่น้องอ่ะงัวได้ เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศการซื้อการขาย ไปนำเนาะพี่น้องพี่น้องงัว เนื้อเพิ่นกำลังมาต่อรองกันพี่น้องเนาะกำลังต่อรองกัน อ้าวหน่อยๆเนี่ยเท่าใดเนาะผู้ใดอยากได้งัว ราคาถูกๆมาเบิ่งงัวนี่เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นราคานี่สิเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะเห็น <laughs> ได้ขายแล้วบ่ครับนี่เท่าใดฮึ สามพัน กว่าบาทพี่น้องได้ขายบักปูน้อย สามพัน กว่าบาทเนี่ยเพิ่นเอาไปส่งพี่น้องกำลังไปสาม สามเท่าใด สามพันร้อยหนึ่งพี่น้องบักปูน้อยโอ้ยเป็นตาซื้อครับพี่น้อง โอ้ขาขอคาอะไรไปส่งเพิ่นว่าผู้น้อย สามหมื่น กับ หนึ่งพัน เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ เบิ่งงัวทางพี่งัวบ้านๆทางเพิ่นพี่น้องงัวบ้านๆงัวไทยกี่เฮาเพิ่นกำลังต่อรองอยู่ งัวถึกๆแล้วพี่น้องเพิ่นมาจากไสเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเหลืออยู่ประมาณนี้พี่น้องเหลือบ่หลายท้ายตลาด อ่ะมาเบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองกัน มาขออนุญาตเพิ่น เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังต่อรองบ่ครับ โอ้เพิ่นกำลังต่อรองแม่ลูกกันซะบัดนี้ โอ้โอ้นั่นแม่ลูกอันนี้นี่ตาแม่ โอ้เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นต่อรอง งัวไทยกี่เฮาพี่น้องงัวไทยกี่เฮาแขกเพิ่นกำลังมาต่อรองอ่ะให้เพิ่นต่อรอง อันนั้นเพิ่นก็ได้ขาย ได้ขายกันแล้วบ่ครับได้ขายกันแล้วบ่ โอ้ยังอยู่ กำลังต่อรองกันอยู่ มันบ่แม่นเด้เขาเจ้าถามหาแต่จังซี่เด้เขาเจ้ามักแนวนี้ ไทยบ้านเฮางัวบ้านเฮาเด้ เปิดจังไดครับแม่ขาวๆนี่ โอ้เพิ่นกำลังขายกัน เพิ่นกำลังขายกันพี่น้องเพิ่นกำลังขายกันเนี่ย อ่ะเพิ่นกำลังขายกันนะ งัวบ้านๆอ่ะเพิ่นบ่สะดวกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่เพิ่นกำลังขายกัน อ่ะมาเบิ่งบรรยากาศไปนำแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่สะดวกก็บ่เป็นหยัง อืม อย่างต่อเนาะเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้อง มาปูใหญ่นี่เท่าใดเนาะปูใหญ่พี่น้องพ่อพันธุ์ใหญ่ บักใหญ่เลยพี่น้องพูดอะบักใหญ่อ่ะ งัวโค้งสางใหญ่อยู่นี่แหละพี่น้องเนาะพูดนะแม่เพิ่นใหญ่แฮง อ่าสายหูเพิ่นพี่น้องเนาะ ผ้ายางเลาะพี่น้องเนาะผ้ายางเลาะชม เลาะชมมันจะโอ้มาเบิ่งงัวงามเพิ่นงัวงามผู้ใดเนาะสมงามพี่น้องตัวนี้ แม่สาวงามงามพี่น้อง ของหอยใดคือนี่ โอ้โอ้พุ่นบ่ ของหอยบ่ครับนี่ตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ครับ สองหมื่นแปดพันแม่สาวงามงามพี่น้องเพิ่นแต่งเขาไม่เหลื่อมสองหมื่นแปดพันแม่สาว แม่สาวงามพร้อมผสมพี่น้องเขาโลนธรรมชาติพี่น้องบ่แม่นได้แต่งโลนธรรมชาติพี่น้องสองหมื่นแปดพันนี่โลนธรรมชาติเขาเอิ้นโลนธรรมชาติสองหมื่นแปดพันสวยพี่น้องสายพัฒนาเพิ่นละพี่น้องสองหมื่นแปดพัน อ่ะนี่พี่น้องแม่สาว อ่ะราคางัวเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เขาเอิ้นว่างัวสายพัฒนางัวเลี้ยงมื้อนี้ขายยากจักหน่อยเพิ่นว่าเพิ่นก็จมอยู่งัวเลี้ยงจะขายยากจักหน่อย สองหมื่นแปดพัน แต่ว่างามเด้อพี่น้องเนาะราคางัวซ้ำนี่ก็พอซื้อไปเลี้ยงพอเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์แม่บอกเด้อพี่น้องเนาะอ่ะสองหมื่นแปดพัน สะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะขออนุญาตครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
สามเก้าสอง
หนึ่งสามเก้าสองเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้สองหมื่นแปดพันเพิ่นเปิดไว้แม่สาวงามๆพี่น้องเนาะอ่ะ ขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผม อย่างต่อมานแล้วบ่ครับ อ่านี่ทางนี้เพิ่นได้ขายกันแล้วพี่น้อง อ่ะทางนี้ได้ขายกันแล้ว ทางนี้เพิ่นได้ขายกันไปแล้วพี่น้องเนาะ โอ้แม่บักใหญ่ทางพี่พี่น้องอ่ะงัวเหลืออยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องโอ้แม่พันธุ์บักใหญ่ของผู้ใดเนาะนี่แม่พันธุ์บักใหญ่เพิ่นมาผูกไว้เพิ่นว่าตรวจท้องบ่พี่น้องพุ่นน่ะใหญ่ดีพี่น้องแม่ขายแม่บอกแม่พันธุ์สายเลือดสูงนะพี่น้องพุ่นน่ะ งัวสายเลือดสูงเพิ่นพี่น้องโอ้ยงามของเพิ่นมาตรวจท้องมั่งนี่พี่น้องเพิ่นมาผูกไว้หม่องตรวจท้องเพิ่น งามเลยพี่น้องพุ่นน่ะ โครงสร้างสุดยอดเลยสวยครับพี่น้องแม่พันธุ์บักใหญ่เพิ่นผูกไว้เอาท้ายทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เพิ่นก็เอาเข้าตลาดมาพี่น้อง ราคาผมก็ตีประมาณห้าขึ้นพุ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะห้าหมื่นโดยประมาณผมประมาณเอาเด้พี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ผมถ่ายทำเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พาย่างไปอีกโซนหนึ่งพี่น้อง
เอ้ยไปซื้อได้เป็นผู้เดียวซื้อได้นี่เด้อ
เพิ่น เพิ่นขายตัวละเท่าไหร่ <laughs> ขายหมู
โอ้ยบ่าวสมหวัง
ครับผมสวัสดีครับ ห้อยในเบิดได้แล้วบ่มานแล้วบ่
อันขายเบิดเหรอ
อุ้ยหมานค่ะเสียดายมากบ่ท่านเพิ่นจักเทื่อ
เบิ่งเพิ่นขายหมู
โอ้เบิ่งเพิ่นขายหมูเพิ่นขายตัวละเท่าไหร่
ห้าตัวผู้ขายเสียวสองพันสองผู้ซื้อให้สองพันเอ็ดอยู่นี่
โอ้ โอ้ขาดเงินร้อยเดียว
เงินกันร้อยเดียวได้เบาอยู่นี่
โอ้ ห้าตัว
แม่นเอาไป
สองพันสอง กับสองพันเอ็ด
แม่น
เฮ้ยมันพอซื้อเพิ่นอยู่เด้เนาะ
ของพ่อใหญ่นี่ล่ะ
เออพอซื้ออยู่เนาะ พอซื้ออยู่เด้พี่น้อง สองหมื่นสองเออสองพันสองร้อย
ห้าตัวได้เบา
ห้าตัวเด้พี่น้องห้าตัว เพิ่นว่าได้สองเอ็ด
เงินดำร้อยยับแต่ยากมันลำบาก
เออสองสอง
แม่นบ่
เอาคนละห้าสิบบาทที่บาท เอาคนละห้าสิบบาท
ได้สมมักสมหมาย
คือว่าคือว่าแบ่งโอ้เพิ่นได้ล่ะ
บ่สมมัก
ได้สมมักแล้วเนาะได้สมมักล่ะสองสอง
เงินไปเอาไปขึ้นรถไปเนี่ย
เอาไปขึ้นรถ เป็นตะขึ้นยากเป็นตะขึ้นยากแต่ขึ้นรถ
ผมไหนฮอดทั้งกงอยู่นี่
เป็นตะขึ้นรถ
กงเสียมาให้แล้วอาทิตย์หน้าดอกว่ารถจอดอยู่ปั๊มน้ำมันมาได้พอไปโย่โย่ไปคอยไปถ่ายอยู่พุ่น
เป็นตะขึ้นยากแต่ขึ้นรถ
เอออยู่ปั๊มน้ำมันรถจอดอยู่พุ่น
โอ้ยสองสอง ซื้อได้ถือคักเออซื้อได้ถือคัก
อยู่บ้านข่อยหาลังเทียข่อยก็ซื้อได้ตัวละสามร้อยเนาะ
แม่นที่ว่า ซื้อได้ถือได้นั่น แม่นว่าอันนี้สามพันเอ็ดเด้อพี่น้องสามพันเอ็ดเพิ่นมาผูกไว้แม่นอยู่บ่ตัวละสามพันเอ็ด สามพันเอ็ดเพิ่นมาผูกไว้พี่น้องอ่ะว่าสามพันเอ็ดหมูห้าโตสองพันสองเพิ่นกำลังไปส่งกันพี่น้องอ่ะถ่ายทำบรรยากาศนำเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศนำถ่ายทำให้เบิ่งนำบรรยากาศการซื้อการขายท้ายตลาดอ้าวบ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องออกรอชมว่าอ่าก็ได้ประมาณนี้อาทิตย์นี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้ออุ้ยมาเบิ่งงัวงามของผู้ใดเนาะพี่น้องสองตัวนี้แม่สาวงามกำลังว่าสิปิดคลิปมาพองัวงามก่อนของหอยใดเนาะพี่น้องเนาะงามงามเพิ่นผูกไว้แล้วพี่น้องเนาะของหอยบ่ครับของหอยบ่นี่ของของหอยบ่โอ้เปิดจังไหนครับผม
หมื่นหมื่นหมื่นเจ็ดบ่
หมื่นเจ็ดบ่ตัวนี้สิบเจ็ดตัวนั้นนะครับหมื่นสามสิบเจ็ดกับสิบสามรวมแล้วเป็นสามหมื่นเนาะสองตัวสามหมื่นสิบเจ็ดกับสิบสามรวมแล้วเป็นสามหมื่นพี่น้องสามหมื่นบาทสองตัวได้พี่น้องนี่สองตัวตัวนั้นสิบสามตัวนี้สิบเจ็ดมันใหญ่กว่ากันแหละพี่น้องเนาะใหญ่กว่ากันค่ารวมใส่กันก็เป็นสามหมื่นต่อรองใส่กันเอาไปตาเอาไปเลี้ยงนี่พี่น้องงัวสายเลี้ยงเพิ่นสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องสามหมื่นบาทเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกแม่นอยู่บ่ครับว่าแม่นเนาะขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่เนาะครับผม
ว่าเพิ่นซื้อไปเลี้ยงเพิ่นบ่ได้ขาย
โอ้ซื้อไปเลี้ยงโอ้ย
ซื้อน้ำไผ่นี่ละ
โอ้ห้อยเดชาบ่มาละที่กษัตริย์ห้อยเดชาเหลือตัวเดียวบ่ห้อยเดชา
แม่น
เปิดเท่าใดนี่ห้อยเดชา
ว่าเจ้าน้ำเพิ่นหมื่นสี่
โอ้สิบสี่เพิ่นเปิดไว้อุ้ยหลังเนาะหลังเปเลดเป็ดงัวหลังดีพี่น้องตัวนี้หน้าตาโตโตแม่สาวหน่อยสิบสี่เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาพี่น้องงามอยู่ได้พี่น้องต้นโตดีนี่เลี่ยมโตจัดพี่น้องห้อยเดชาเบิ่งเลี่ยมโตเบิ่งเลี่ยมโตหางจับสูงน้ำไต้กระชับดีแข้งขาดีเบิดห้อยเดชาสิบสี่เนาะอ้าวมาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยเดชา
เอาเบอร์โทรมาให้เพิ่นเนี่ย
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสามห้า
หกห้าศูนย์ห้าโอ้ยบ่แมนบอกไหมบอกไหม
บอกเพิ่นดี
ศูนย์เก้าสอง
โอ้ศูนย์เก้าสอง
หกศูนย์ห้าสามห้า
หกศูนย์ห้าสามห้า
แปดสี่
แปดสี่
ครับ
สิบสี่ซื่อๆเพิ่นจากใดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้แม่สาวเหลี่ยมโตงามๆสายพัฒนาเพิ่นสายเลี้ยงแล้วพี่น้องเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม โอ้นั่นเพิ่นซื้อน้ำพอดีชาเพิ่นเอาไป เลี้ยงเอาไปเลี้ยงบ่ครับ
แม่นแม่น
โอ้เพิ่นเอาไปเลี้ยงโอ้ยงามได้งัวงามไปเลี้ยงแล้วพี่น้องเนาะอ่ะ มันมาเด้อพอเดชาเด้อ
ครับครับ
พอเดชาหมานหลายแล้วมื้อนี้อ่ะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวเอาประมาณนี้ก่อนฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ